สวัสดีครับนายเอกครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ วันอาทิตย์ส่งงานวันอาทิตย์นะครับ ใน All New Pajero Sport สองพันสิบเก้า นะครับโฉม Elite Edition ขับ สอง อันนี้เข้ามาติดตั้ง สอง รายการนะครับ เป็นจอ Android ข้างหน้านะครับ แบบ ทู เค ตัวท็อปนะครับ แรม แปด เก้า นิ้ว ทู เค หน้ากากตรงรุ่น ชุด แคนบัส พร้อมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจอเพดานใหม่เป็น สิบห้า นิ้วนะครับ แบบ Android Touch Screen ได้ ตอนนี้เราเปิดให้เล่นใช้งานจากจอหน้าจอเพดานพร้อมกันนะครับ แบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ภาพไม่กระตุกนะครับ ตัวจอหน้าเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ on board แท้นะฮะ สมาชิกของสองเพจนะครับของกลุ่ม จอเดิม คาเลียนนะครับที่ ยี่สิบเอ็ด หน้ากากเก่านะครับ แล้วก็ตัวจอเพดาน อ่า นี่ให้ดูนะฮะ ชัดๆเลยนะครับ จอหน้าจอเพดานเล่นพร้อมกัน ใหญ่ชัดเจนนะครับ จอเพดาน สิบห้า นิ้ว ตำแหน่งที่ติดตั้งนะครับ เยื้องมาด้านหลัง เพราะฉะนั้นจะคนขับด้านหน้าจะไม่โดน ไม่เกะกะคนขับด้านหน้านะครับ เล่น YouTube จอหน้าจอเพดานก็เล่นตามนะครับ แต่ระบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ชัดๆนะครับ ตัวนี้สามารถแยกเล่นกันได้นะครับ ผมจะส่ง YouTube ไปข้างหลัง ข้างหน้าจะเลือกเป็นแผนที่ให้ดูนะฮะ ไปเดอะมอลล์บางแค Google Map นำทางด้วยคำสั่งเสียงนะครับ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานี
อ่านี้ข้างหน้าเป็น
เข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
Google Map นะครับ ข้างหลังเป็น YouTube แยกเล่นกันแบบนี้เลยนะครับ เสียงออกในรถตามปกติเลย ระบบกล้อง ถ้าเล่นแบบนี้นะครับ แยกจอนี้ระบบกล้องทำงานที่เฉพาะจอหน้าเท่านั้น ผมว่าจะเดินไปเดินมานิดนึงนะฮะ เพื่อให้เห็นทั้งสองจอ ข้างหน้าเป็นกล้องนะครับ เสียงจะเบาให้แต่ว่าภาพข้างหลังยังเป็น เล่นอยู่แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเราทำแบบแบบเล่นพร้อมกันสองจอเนี่ย ข้างหน้าก็จะข้างหลังก็จะเห็นเป็นกล้องด้วยเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้สลีปจอได้ ถ้าจอสลีปไป จอเพดานก็ยังทำงานนะครับ อาจจะต้องสลับไปสลับมานิดนึงนะ เพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับว่ามันแยกกันทำงานได้ แบบนี้ โอเค เอามาดูแอปพลิเคชันที่ติดตั้งข้างหน้ากันครับ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส
เวลาเรียกกลับมานะครับเราก็เปิดแอปที่เราส่งภาพกลับไปก็คือ YouTube นี้ก็จะกลับมาเป็นสองจอเหมือนเดิม YouTube ไม่มีโฆษณานะครับเล่นได้เลยค้นหาด้วยคำสั่งเสียงได้ ดูทีวีออนไลน์ ช่องสาม นี่จอ ทู เค นะครับสีจะสดภาพจะชัดนะครับ ผมเลือกไปข้างหลังให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จะให้เห็นว่ามาเล่นพร้อมกันภาพไม่กระตุกนะครับภาพ smooth มาก จอใหญ่ชัดเต็มตาสิบห้านิ้วนะครับ ไอ้ผมไม่ดูข้างหลังแล้วนะครับให้ดูจอหน้าอย่างเดียวละ ผมมาเล่นตามกันได้นะครับ
ชอบที่จะตั้งคำถาม
โอเค
กับสิ่งต่าง
ออกไปเปลี่ยนช่องก็ แบ็กกลับไปนะครับแบบนี้ โอเค ง่ายๆเลยในจอเป็นสตรีมมิ่งนะครับคุณดูได้เลย ขอให้มีตัวจอใส่ซิมได้นะครับ เปลี่ยนช่องก็ back เท่านั้นเอง ปุ่มอยู่ข้างล่างนะครับแบบนี้ก็สไลด์ขึ้นมาได้ครับกดย่อได้ครับ กลางคืน dimmer เปิดไฟนะครับก็ลดปรับแสงลงมาได้อีกนะครับแบบนี้ ตัว ทู เค จะไม่มีปุ่มด้านข้างนะครับจะอยู่ในจอจอเลย พรีเมียร์ลีกนะครับ ถ้าดูไม่ได้ก็เปลี่ยนลิงก์ไปครับ นี่ ชัดเจนนะครับ โดนแมนยูผมโดนไปสองศูนย์เมื่อคืนโอ้โหจ่อยเลยผม กดกล้องนะครับเสียงเบาลงให้ยังเล่นต่อเนื่องนะครับ โอเค อ่ามี Netflix นะครับคุณสามารถรับชม Netflix ได้ YouTube Music อ่ะถ้าคุณไม่มีสมาชิก Netflix นะครับเรามี YouFlix ให้สำหรับดูหนัง เข้าแอปพลิเคชันมากดปุ่มสีแดงครับก็จะเข้าไปดูในหมวดของหมวดหนังนะครับหนังใหม่มาเขาจะรันให้ตลอดนะครับ อันนี้หนังในค่าย Netflix เลย นี่เราส่งภาพไปข้างหลังได้เช่นกันนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับส่งภาพไปข้างหลัง เอาใหม่โอ้จะเปลี่ยนปิดปิดปิด YouTube ก่อนกดผิดกดผิดนะครับ เรียก YouFlix กลับมา นี่ ดูพร้อมกันหน้าหลัง ชัดๆแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับจอหน้าก็มีประมาณนี้นะฮะ Google Map นำทางก็กดปุ่มนี้ได้เลย คุณอยากแบ่งสองจอก็กดตัวแบ่งหน้าจอแล้วก็ไปเปิดแอปที่ต้องการ อยากจะเล่นอีกครึ่งจอขึ้นมานะครับ กดแบ่ง เอาใหม่ กดย่อแอป เดี๋ยวนะ YouTube โอเค แบ่งจอซ้ายขวาแบบนี้ได้นะครับ ข้างหลังมันก็จะเห็นแบบเดียวกัน แต่เวลาเราเข้าโหมดกล้องนะครับ อ่าก็จะเต็ม ขึ้นกล้องเต็มจอข้างหลังก็จะเห็นจอเหมือนกัน ถ้าเราไม่ได้เป็นโหมดส่งภาพไปข้างหลังนะครับ โอเค จอหน้าจบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นจอหลังกัน จอหลังนะครับเป็น Android Touch Screen ได้ เวลาที่เราจะเอาเสียงจากข้างหลังออกในรถนะครับ อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธ ทำการจับบลูทูธกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามาเลือกของ ในส่วนของโหมดเสียงบลูทูธนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมไปนั่งเล่นข้างหลังให้ดู ก็จะติดตั้งแอปพลิเคชันคล้ายๆกับข้างหน้านะครับ จอทัชสกรีนได้หรือใช้รีโมทก็ได้นะครับ ก็จะมีรีโมทในการสั่งงานเหมือนกัน แถมตรงรุ่นแถมมากับตัวจอนะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยมันลิงก์ข้างหน้ากันเราก็กลับมากดกด home home ตรงนี้กดไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นภาพจากหน้าจอ โอเค แอป ดูทีวี ตัวนี้จะเป็นสเปคแปด core แรมสามนะครับ ก็จะช้ากว่าตัวข้างหน้าหน่อย อ่าก็ทัชสกรีนนะครับ เลือกเล่นได้เลยนะครับ โมโน นี่ชาลีนจะโอ้โหเป็นไงครับ เสียงออกในรถนะครับ เพราะผ่านบลูทูธนะฮะ นี่ภาพชัดๆ ดูเล่นเองได้เลยนะครับ ในยุคนี้ ไฟข้างบนนะครับ เปลี่ยนสีได้ หรือเราจะเปลี่ยนเป็น ambient เปลี่ยนอะไรก็ได้นะ เดี๋ยวไปสอนการใช้งานอีกทีนึงนี่ นี่คือจอหน้านะครับ เปลี่ยนช่องก็ ก็ back กลับมาครับ ก็สไลด์เลือกเล่นได้เลย นี่รับชมได้นะครับ ชัดเจนนะครับ ข้างหน้าอาจจะไปเปิดอย่างอื่นก็ได้เปิดเป็น Google Map นำทางก็ได้นะครับผมเปิดให้ดู นำทางแบบนี้นะข้างหน้าเป็น Google Map ข้างหลังก็เล่นเองนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับด้วยเทคโนโลยีการอัปเกรด Car Entertainment แบบนี้นะครับ แปะเปลี่ยนป้าย ดู Netflix ได้ YouTube ตัวนี้ไม่มีไมค์นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณค้นหา แตะที่หน้าจอก่อนย่อลงมา
ทุกคนข้าอยู่บนนี้ มีใครได้ยินข้า
กดค้นหานะครับ
ฮัลโหล
มันไม่มีไมค์ไม่สามารถใช้คำสั่งเสียงได้
สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศค่ะมนุษย์ต่างดาวสมราชเดียดสีชายนะคะอยู่วันนี้คนเดียว
แต่ก็พิมพ์ได้เลยนะครับ นี่ดู I can see your voice โอ้ ชัดๆ
ไปคอมเมนต์กันดีกว่า
นี่นะฮะ เล่นเองชัดๆแบบนี้เลย เจ๋วไปเลยนะครับ
ช่วยหน่อยไหม
แตะ
ไม่รอช่วยลิงหน่อย
นี่ย่อแอปมา ปิดนะครับ นี่คือ YouTube โอเค YouFlix ดูหนังแบบเมื่อกี้เลย เมื่อกี้เหมือนจอหน้าก็มีนะครับ จอเพดานแล้วก็ลงให้แอปเหมือนกันเลย ไอ้หนังเรื่องเดียวกันเลยเลยให้ดูครับ The Monkey King ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ข้างหน้าก็นำทางไป ข้างหลังก็เล่นของตัวเองไปนะทัชสกรีนสั่งงานได้แบบนี้ เสียงออกในรถ เวลามีการแจ้งเตือนมันก็จะดังขึ้นในรถนะครับ แจ้งเตือนอีเมลไอตัว Google Map นะครับ ก็ขอบคุณพี่เที่ยงมากครับนำรถเข้ามาติดตั้งบริการที่ร้านนะครับอ้อเดี๋ยวให้ดูวิธีการเปลี่ยนไฟนะครับ ตรงนี้เราเข้าไป setting ครับ การตั้งค่า ก็จะมีในส่วนของ ambient light เปิด ตรงนี้เราสามารถที่จะ fix สีได้นะครับ สีแดง ผมเลือกสีแดง อีกก็เป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองนะครับ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนตามให้เรานี่คือเปลี่ยนสีได้เลยสีขาว แต่ถ้าเราเล่นลูกเล่นนะครับ แบบ hop hopping มันก็จะกระพริบเปลี่ยน นี่กระพริบเปลี่ยน ถ้าเราปิดไม่เอา hopping เอาใหม่นะเปิดใหม่ เป็นแบบ gradient มันก็จะเป็นแบบเหลือบนะครับ เปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนสีไฟให้ เป็นแบบ ambient เนี่ยเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแบบนี้ โอ้โห เป็นงานลูกเล่นครับ เจ๋งจริง แต่ถ้าไม่เอานะครับ เราก็ปิดไปเลย ปิดไปตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ไม่โชว์ไฟอะไรเลย หรือจะเป็น fix สีก็แล้วแต่เราเลยนะครับ ประมาณนี้ กดตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัวตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนสี สมมติเราปิดตรงนี้ไว้เนี่ย กดเปิดปุ๊บ มันก็จะกดอ่ะอยากได้สีไหนเราก็เลือกไปครับ เลือกไปดิ เลือกไปเลยสีขาวสีอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะครับ โอเค ก็สนใจติดตั้งนะครับ อัปเกรดจอหน้า Android จอเพดาน Android ก็ติดต่อในเอกได้ครับ หรือไม่เป็นพวกชุดเครื่องเสียง ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วอุปกรณ์อื่นกล้องบันทึกหน้ารถ ติดต่อในเอกได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หก สอง แปด หก Facebook Fanpage YouTube Channel Aek Racing Accessories ครับ ไลน์แล้วนะพิมพ์ ไอ ดี นะครับ เอก underscore racing นะครับ จอดในเอกได้นะครับ เบอร์โทรแบบนี้ไลน์เอก underscore racing พิกัดร้านนะครับ Aek Racing Accessories นะครับ พิมพ์ใน Google Map ได้เลยหน้าร้านอยู่ทวีวัฒนาซอยเก้า
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยหมู่บ้านสิงห์พัฒนาธานี
นะฮะ
เข้าสู่ถนนเลียบคลองทวีวัฒนา
นี่ เห็นไหมมันแจ้งเตือนละ หรือไม่ก็หรือเข้าทางพุทธมณฑลสายสี่กระทุ่มล้มสิบแปดได้ครับ ขอบคุณพี่เที่ยงครับ สวัสดีครับ